ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
เหินฟ้า ยังมีอะไรอีกหลายอย่าง ที่ต้องชนะ นี่คืออย่างที่หนึ่ง
เหินฟ้า เหินฟ้าเก่งจังเลย เก่งที่สุดเลยรู้ไหม
ขอบใจ
ตอนแรกนะสวยก็เสียใจที่เหินฟ้าไม่บอกแล้วก็ปรึกษาสวย แต่ก็มานึกขึ้นได้ว่าสวยเองที่เป็นคนเข้าใจผิด แล้วก็ไปดูถูกเหินฟ้าไว้เยอะ ยกโทษให้สวยด้วยนะ
สวยเองก็เก่งนะ ฉันไปเชียร์สวยจนเข้าเส้นชัย
จริงเหรอ
กลับบ้านได้แล้ว
แล้วไม่ไปส่งเหรอ
ไม่ไปอ่ะ
ขอบใจนะเหินฟ้า เหินฟ้าเหมือนผู้หญิง
อะไรนะ
ก็ผู้หญิงเวลาเขาพูดว่าไม่ก็หมายความว่าใช่อะสิ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ